สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
วันนี้เวลา 8:13 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบเฉลิมพระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงเปิดงานของดีเมืองนราประจำปี 2567 ภายใต้ชื่อ 72 พรรษาปีมหามงคลชาวนราเปี่ยมล้นด้วยพระบารมีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 กันยายนเป็นปีที่ 47 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมวงศ์เปิดโอกาสให้หน่วยงานที่สนองพระราชดำริได้แสดงผลงานและโครงการที่สำคัญเพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่สู่เกษตรกรให้พัฒนาการเกษตรได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผลิตผลทางการเกษตร 20 ประเภทอาทิ ลองกอง มังคุด สละน้ำผึ้ง และสตอ ผู้ชนะการประกวดและการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและกระจูดและผู้ชนะการแข่งขันประชันเสียงนกเขาชวาครั้งที่ 40 ประจำปี 2567 ประเภทเสียงใหญ่ เสียงกลาง เสียงเล็ก และดาวรุ่ง จากนั้นทอดพระเนตรผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ชนะการประกวดและนิทรรศการผลงานทางวิชาการของส่วนราชการรวม 26 หน่วยงานมี 5 โซนอาทิ โซนที่ 1 เกษตรสรรสร้างความอุดมแห่งแผ่นดินสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องลองกองตันหยงมัดอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสจะแสดงผลผลิตและผลิตภัณฑ์ ที่ชนะการประกวดรางวัลที่ 1-3 และผลผลิตที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร 3 ชนิดได้แก่ สตอดอง ทุเรียนกวน ผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมกระดังงา ไม้ประดับบอนสี 4 ประเภทได้แก่ บอนกอใบไทย บอนกอใบยาว บอนเดี่ยวใบไทย บอนเดี่ยวใบยาว และการเชื่อมโยงเครือข่าย Smart Farmer Young Smart Farmer สู่ผู้ประกอบการ สำนักชลประทานที่ 17 นราธิวาสจัดนิทรรศการหัวข้อเฉลิมชน 72 พรรษา ทศมภูมินทร์แสดงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แล้วเสร็จในปีที่ผ่านมา อุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนาดินให้ปลูกข้าวได้ดีขึ้นในโครงการพัฒนาบ้านกูแบศรีราและเรื่องราวอ่างเก็บน้ำลำพญาที่เป็นโครงการต่อยอดอยู่ระหว่างก่อสร้างซึ่งเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ช่วยเหลือราษฎรและการเกษตรได้อย่างทั่วถึง รายงานการพัฒนาคลองระบายน้ำปีเหลงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์กรมวิชาการเกษตรแนะนำมะพร้าวแกง 3,000 และมะพร้าวกะทิน้ำหอมการขอการรับรองมาตรฐานการผลิตพืช GAP หรือพืชอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนราธิวาสแสดงข้อมูลผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากเนื้อโคดำบางนาราและไก่ไข่พระราชทานความก้าวหน้าการเลี้ยงสัตว์สาธิตของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านปศุสัตว์ในพื้นที่นราธิวาสการขยายผลการดำเนินงานสู่เกษตรกรและโรงเรียน โซน 2 สนองงานพระราชดำริอาทิธกส.นำเสนอผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทุเรียนของเกษตรกรลูกค้าตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำซึ่งได้สนับสนุนแหล่งเงินทุนส่งเสริมองค์ความรู้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ทำงานวิจัยพัฒนาต่อยอดทุเรียนบ้านเจาะไอร้องเนื่องจากทุเรียนโบราณเริ่มมีปริมาณน้อยลงจึงต่อยอดขยายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นทุเรียนกวนทุเรียนหนึบและไอศครีมรถไฟรสทุเรียน โซน 4 ทรัพยากรและการอนุรักษ์โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 สาขาปัตตานีเผยแพร่ความงดงามและความสำคัญของป่าพรุโต๊ะแดงหรือป่าพรุสิรินธรเป็นป่าพรุที่มีสภาพเป็นป่าพรุที่แท้จริงเหลืออยู่เป็นผืนสุดท้ายของประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหายากหลายชนิดอาศัยอยู่และเพิ่มความตระหนักรู้ปัญหาต่างๆที่เผชิญอยู่ สำหรับกองงานศิลปาชีพและกองงานกระจูดจัดขึ้นภายใต้ชื่อสืบสานรักษาต่อยอดศิลปาชีพก้าวไกลด้วยพระบารมีจัดกิจกรรมการประกวดและแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพได้แก่ปาหนันใบลานกระจูดย่าลิเผาเรือกอและจำลองและผ้าทอนราธิวาส8ประเภทเพื่อถ่ายทอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบสานให้คงอยู่สืบไป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรจากพื้นที่ต่างๆที่นำผลิตผลทางการเกษตรมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคใต้เป็นเวลาหลายวัน เวลา 13:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปวัดพรหมนิวาสอำเภอเมืองทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรชุดราชสดุดีศรีสิรินธรและการบรรเลงดนตรีไทยและขับร้องเพลงไทยดำเนินดอยด้วยเครื่องดนตรีไทยพระราชทานโดยผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ชุมชนวัดพรหมนิวาสซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องดนตรีไทย 14 รายการได้แก่ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก กลองทัด ตะโพน ปี่ใน ฉิ่ง ฉาบเล็ก กลองแขก ไม้ตีระนาดเอก ไม้ตีระนาดทุ้ม ไม้ตีฆ้องไม้นวม ไม้ตีฆ้องไม้ทุ้ม เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ให้เยาวชนได้ฝึกหัดดนตรีไทย ปลูกฝังและกล่อมเกลาจิตใจให้รู้จักคุณค่าและหวงแหนวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ รวมทั้งให้ประชาชนที่สนใจได้เรียนรู้ดนตรีไทย ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญเครื่องดนตรีไทยพระราชทานไปถวายแด่เจ้าอาวาสวัดพรหมนิวาสเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 และเริ่มสอนในเดือนธันวาคม ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดพรหมนิวาสได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรท้องถิ่นให้ความรู้ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ปัจจุบันมีผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ 53 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 และประชาชนทั่วไป เวลา 14:46 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานอาคารแปรรูป ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างขึ้นรองรับผลผลิตและแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเกษตรกร เริ่มดำเนินงานปีนี้ประกอบด้วย บรรจุภัณฑ์ผักสดพร้อมบริโภคและแปรรูป ผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่ม มีห้องเก็บผลิตภัณฑ์ ห้องคัดแยก ห้องแปรรูปเครื่องดื่ม ห้องแปรรูปอาหาร ห้องบรรจุโดยวิธีการแปรรูป เช่น การดอง การทำไซรัป การทำคราฟโซดา และการอบทำชา ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารและยาแล้ว 7 ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ ผักกูดดอง พริกหยวกดอง ไซรัปดอกดาหลา ไซรัปดอกบัว เครื่องดื่มโซดารสส้มแขก เครื่องดื่มโซดารสดาหลา และชาใบหม่อน จำหน่ายที่ร้านพิกุลเกษตรพันธ์ ร้านจำหน่ายผลผลิตโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และทางออนไลน์ มีเป้าหมายสร้างเครือข่ายกับกลุ่มเกษตรกร เพื่อพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคต